เลยมั่วซั่วเลย
ค่ะสถานที่แต่ละสถานที่ก็มีความศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ
สรุปอย่างเดียวนะ ตัวเลข ต่อ
แต่ว่า รู้สึกว่าสิเกิดเหตุการณ์แปลกๆเนาะมีอย่างเนาะคนไปหุ่มอย่างเนาะแอดสิพาไปเบิ้งเป็นประตูทางเขานะคะ แต่ว่าแอดก็สังเกตเห็นว่าเป็นจอมปลวกอยู่ดอก เบิ้งกัน โอ้ เห็นตัวใดล่ะแม่
ตัวมันบ่
หลายตัวจะเป็นของผม หลายตัวเลย
อยู่ไสแม่เนี่ย
นี่ดิ
เพิ่นก็เฮ็ดตัวนั้นตัว
เวลาซาอยู่ไง
อ๋อ นี่เป็นจอมปลวกกันเลยเนาะค่ะอันอันนี้ไม่ไม่แต่ว่าบ่ตายเนาะต้นก็ยังยั่งอยู่เนาะ
ตะกี้สูงเลย
โอ้หัก หักออกไปเครื่องนึง
ยังล่ะบัด
เดี๋ยวเด้อบาทนี่
ยังยังยังดีไหม
โอ้ร่มพัดหักออกไปเครื่องนึงเหลือเครื่องนึง
แสงแดด
โอ้นี่ดิ
นั่นไงเพิ่นที่เรียนภาษาจีน
เลขเก้าเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นเลขเก้าเนาะบ่เก้ากับหกเนาะมันตัวเดียวกัน บ่เก้ากับหกแนวมาเห็นเลขโหลดนะคะ
บ่ได้หางาควายออกมันบัง
นี่เอามา
เออแบ่งแบ่งงาควายออก เอางาเทิงงาเทิงนั่นงาบ่ว่างานควายหยัง
ขึ้นแน่ค่ะ
พุ่นงา
เห็นคักเห็นแน่เถอะเนาะบาดนี้พุ่มที่เพิ่นไห้ละมั้งนี่ค่ะ
อ้าวอย่าปิดอย่าบังเอาออก
เอาออกเอาออก
เออเอางัดขึ้นว่าต้องหักแล้วค่อยง่ายเออเอางัด
เจ้ามือว่าถาแล้ว เพิ่นว่าอย่ามองขามเด้อเพิ่นว่ากายออกกายเขาไม่ไฟเห็นแต่คนเพิ่นว่าย่างมาใกล้ๆเลยเห็นเลข
นี่ก็ยังบ่ได้เบิ่งกันเด้อ
โอ้ย่างมาเห็นเลขบ่คิดว่าสิมีเลข
เพราะมันเพิ่นบ่ให้ตัดตัวนี้ออกแล้ว
ว้ายบ่ได้เด้ค่ะนี่
คือน้องโบเนี่ยเพิ่นเป็นผู้ซื้อสัมผัสได้นะครับเพิ่นมีเส้น ที่นี่เพิ่นเพิ่นก็เลยดึงมานี่พอดึงมาแล้วเพิ่นเห็นตัวเลขเพิ่นก็บอกว่านี่คือผู้เฝ้าประตูเมืองอยู่นี่ เป็นทางเขานี่
บ่คิดว่าสิมีเลขมาฮอดตามเลขเก้าโลด มาฮอดเห็นเก้าโลดนี่ต้องให้กล้าพารวยเบิ่งอันผู้มีเส้น
เลข ตัวใดเนาะครับอยู่
แต่ดูเลขเก้าไหนมันเลี้ยวเข้าไปเห็นโลด มาตัวใดเก้าใดเอาบ่เก้าก็หกเนาะ
เดี๋ยวนะครับเด้อเดี๋ยวผมหากันโอ้ผมบอกอยู่สูงสูงเงินมาครับ
แมนอยู่กลางใจเลย
ขออนุญาตขึ้นเด้อครับเด้อไว้ที่นี่
ไปผู้ใต้
เรียกว่าลูกหลานเหยียบ
ได้
ลูกหลานขึ้นไป
เพิ่นหักออกอยู่ดอกเพิ่นว่า
มารวย
เพิ่นบ่เห็น ย่านบ่เห็นอ่ะโทษเด้อค่ะ
ขออนุญาตเด้อปูเด้อ
เอาว่าแม่นเลขเก้าค่ะ
ตกลงกันว่าเป็นเลขหยัง
เลขเก้า
มาตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
เอาเบิ่งเอามันว่าใกล้เห็น
บ่ถนัดบ่ชัด
อ๋อ มีอีกตัวหนึ่งบ่เนาะทางนี้
ไม่อีกบ่ค่ะ เบิ่งให้เนี่ย เบิ่งแล้วก็แปลพร้อมเด้อไอ้กา
เก้าครับเก้าครับเก้าบ่เก้ากับหกคันบ่หกเก้า
นี่มันมาเดียวกัน
คันว่า
ตัวเดียวบ่
คันเก้าตัวเดียวผมกับสีเด่นเป็นหกเก้าเด้อครับเด้อแบบนี้
โอ้เห็นเก้าชัดแห้งเนาะค่ะเนาะ
ว่างวดก่อนก็เห็น
เป็นต้นไม้ที่ว่าอัน
อืม
หักไปเครื่องเครื่องมาที่แรกก็ต้นบักใหญ่แม่นบ่ค่ะ
โอ้เป็นต้นไม้ใหญ่
โอ้ยไงได้หนึ่งต้นสวยต้น
ต้นใหญ่แม่นบ่ค่ะแต่ว่าหักไป
ต้นใหญ่แล้วมันหัก
ไง
เครื่องหนึ่งยังเครื่องหนึ่งบ่
นั่งเติมหนูลูก
โอ
แต่แต่ต้นสาย
้สร้างไว้จังซั่นเนาะค่ะแบบนี้
คือเดียว
เป็นต้นไม้นะคะ
วนอยู่นี่นี่
ต้นไม้ต้นนี้อย่างนอกครับ
หักไปเครื่องหนึ่ง
ม่วง
กบเปื่อย
กกเปื่อยต้นเปื่อย
กกเปื่อยว่าซั่น
ก็ควายตัวนี้
นี่กบไฟนั่นกบเปื่อย
ครับมีกกควายกับกกเปื่อย โอ้สาวพระรวยกับบุคคลที่จะเชี่ยวชาญเรื่องกกไม้ปานใด
อืม นี่ค่ะให้เบิ่งต้นไม้เนาะค่ะเนาะ โอ้แมนความเพิ่นว่านะคะหักไปเครื่องนึงยั่งเครื่องหนึ่งแต่ต้นบ่ท่านตายนะคะ ยังมีกิ่งก้านสาขา แต่เห็นเลขเก้าตัวเดียว
โอ้บักไง
อาจสีว่าแดงนะคะ เป็นตัวสีขาว
อ๋อเดี๋ยวไปบักไก่เห็น
ไม่ใช่ถ่ายภาพนิ่งขึ้นให้เอฟ
สามบาทนี่
ซี เบิ่งเนาะค่ะ อันนี้คือ
เอานี่ก็ให้ไว้มาเป็นแนวทางครับผม
แนวทางก็
ครับโค้งสุดท้ายกับกล้าพารวยครับผม
แปลกๆเนาะ เก้าตัวเดียวเนาะ
อ่ะ มันมันอ่านเดี๋ยว
ครับ
เอฟ ซี ตีเอาเด้อค่ะ เห็นเก้าตัวเดียว
ให้คนเบิ่งคักๆ เอฟ ซี นี่ที่ของที่นั่งหน่อยๆที่อันบอกว่านี่ที่เขา
ผู้ตีเป็นเนาะ โศกไว้โศกมั่นคือว่า
ที่เขา มันขี่มาใช่นี่แหละ นี่หมายว่านี่อาจารย์ ขี่มาใช่นี่แหละ พ่อแก้วมันปลูกหยังนี่พ่อแก้ว ฮะ
ค่ะผู้ใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีชัยนะคะ อาจจะเป็นเก้าตัวเดียวจ้าชาแต่แอดกับวัฒนเรื่องแปลนะคะสิเป็นเก้าเป็นหกก็ได้นะคะ คันตัวเลขตัวใดที่ เอฟ ซี ได้จดไว้แล้วหรือว่าตั้งใจสิซื้อถ้ามีเก้ามีหกก็ซื้อได้เนาะค่ะเนาะแล้วแต่ใช้วิจารณ์ในการรับชมรับฟังทางส่งเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอข้อมูลนะคะ อันนี้คือวัด สถานปฏิบัติดงสางไพ่นะคะ อันนี้อยู่ทางเขาประตูนะคะ ย่างมาเลาะเลนซื่อๆนะคะ แล้วก็มาพอตัวเลขก็เลยเอาเก็บเกี่ยวฝาก เอฟ ซี เนาะค่ะ เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่ในวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ทางส่งเป็นเพียงสื่อกลางกใช้วิจารณ์ในการรับชมรับฟังค่ะ ผู้ใดมากระจัดผู้ใดบ่มากระพานได้นะคะ ก็คือให้ เอฟ ซี ได้แปลไปนำกันเนาะค่ะเนาะผู้ใด